แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ ขบวนรถไฟ Breeze Line Express ไทยปี 2025 โดยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ในปี 2025 นี้วงการระบบรางของประเทศไทยยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในขบวนรถไฟที่สร้างความฮือฮาให้กับทั้งนักเดินทางและผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็คือขบวน Breeze Line Express รถไฟโดยสารระดับพรีเมียมสายใหม่ที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อกลางปีที่ผ่านมา ด้วยความเร็วความสะดวกสบายและแนวคิดการออกแบบเพื่ออนาคต Breeze Line Express ได้กลายเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของความก้าวหน้าของระบบรางไทยที่ไม่แพ้ประเทศใดในภูมิภาคอาเซียน ขบวน Breeze Line Express เป็นรถไฟที่ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับบริษัทเอกชนด้านการพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางในเอเชีย โดยได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเป็นรถไฟชั้นพิเศษความเร็วสูงระดับพรีเมียมเอ็กซ์เพรสรองรับผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุดในการเดินทางระหว่างเมืองหลักๆของประเทศไทย เช่นกรุงเทพมหานครอยุธยาพิษณุโลกและเชียงใหม่ ตัวรถเป็นแบบ Electric Multiple Unit หรือ EMU ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าทั้งขบวน ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างต่อเนื่องและประหยัดพลังงานมากขึ้น โครงสร้างของขบวนรถผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา พร้อมระบบการสั่นสะเทือนแบบ Active Suspension ทำให้การโดยสารในขบวนนี้เงียบนุ่มและมั่นคงแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในขบวน Breeze Line Express ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันในทุกตารางนิ้ว เริ่มตั้งแต่ที่นั่งของผู้โดยสารที่ถูกจัดเรียงในรูปแบบ 2-1 เพื่อความกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 140 คนต่อ 1 ขบวนชั้นโดยสารถูกแบ่งเป็น Premium Class และ Deluxe Class โดยใน Premium Class จะมีที่นั่งที่สามารถปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมที่วางขาในตัวมีระบบไฟอ่านหนังสือส่วนตัวหน้าจอ Infotainment ส่วนตัวที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านเครือข่าย 5G และบริการเสิร์ฟอาหารว่างร้อนจากครัวกลางของขบวน สำหรับห้อง Deluxe Class ที่อยู่บริเวณท้ายขบวนจะมีเพียง 16 ที่นั่งเท่านั้น ถูกออกแบบให้คล้ายกับห้องโดยสาร First Class บนเครื่องบิน โดยมีความเป็นส่วนตัวสูงเบาะที่นั่งปรับเอนนอนได้ 180 องศามาพร้อมผ้าม่านกั้นรอบด้านและบริการผู้ช่วยส่วนตัวในแต่ละรอบการเดินทาง นอกจากความสะดวกสบายแล้วความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Breeze Line Express ให้ความสำคัญระบบเบรกไฟฟ้าแบบ Regenerative Braking ช่วยในการชะลอความเร็วอย่างนุ่มนวล และยังช่วยนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่อีกด้วย ขบวนนี้ยังติดตั้งระบบตรวจจับวัตถุบนรางอัตโนมัติ พร้อมกล้องวงจรปิดความละเอียดสูงกว่า 30 จุดทั่วทั้งขบวนรถ อีกหนึ่งจุดขายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการออกแบบภายในที่ผสมผสานความทันสมัยกับเอกลักษณ์ไทยแบบร่วมสมัย ฝ้าเพดานใช้โทนแสงอบอุ่นลายไม้ ผนังตกแต่งด้วยลวดลายประจำยามแบบไทยประยุกต์ที่นำมาทำใหม่ในโทนสีฟ้าเทอร์ควอยซ์และทองอ่อน ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่อึดอัด บรรยากาศภายในขบวนเต็มไปด้วยความสงบ ร่มรื่นเหมาะแก่การเดินทางไกล ห้องน้ำใน Breeze Line Express ก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะในโซน Deluxe ที่ห้องน้ำมีขนาดกว้างขวางใช้สุขภัณฑ์แบบสัมผัสอัตโนมัติทั้งหมด และมีห้องน้ำแบบ Universal Design สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ใช้วีลแชร์อีกด้วย ด้านบริการอาหารและเครื่องดื่ม Breeze Line Express ร่วมมือกับเชฟไทยชื่อดังในการออกแบบเมนูเฉพาะของแต่ละเส้นทาง เช่นเมนูชุดข้าวซี่โครงหมูย่างซอสบ๊วยสูตรพิเศษ เสิร์ฟคู่กับซุปมิโซะไทยสไตล์และของหวานเป็นเค้กมะม่วงน้ำดอกไม้ โดยอาหารจะถูกเตรียมแบบสดใหม่จากครัวกลางของสถานีกรุงเทพและนำขึ้นรถทุกเที่ยว ตลอดการเดินทางผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการชมวิวธรรมชาติผ่านกระจกบานใหญ่ชนิดพิเศษที่ลดแสงสะท้อน และยังสามารถใช้งานระบบแผนที่แบบ Interactive Map ที่แสดงตำแหน่งของรถเรียลไทม์พร้อมข้อมูลสถานที่สำคัญแต่ละจุดที่รถจะผ่าน ทำให้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ การจองตั๋ว Breeze Line Express สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันเรลไทยบวกหรือเว็บไซต์ขององค์การรถไฟโดยเลือกที่นั่งได้แบบ 3D Interactive พร้อมแสดงภาพบรรยากาศจริงของแต่ละโซนในรถ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 980 บาทสำหรับเส้นทางกรุงเทพมหานครพิษณุโลก และสูงสุดที่ 2,100 บาทสำหรับ Deluxe Class เส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางเพียง 4 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นจากกรุงเทพมหานครถึงเชียงใหม่ ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินเมื่อต้องรวมเวลาเดินทางไปสนามบินและรอขึ้นเครื่อง เสียงตอบรับจากผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางบวก โดยเฉพาะในแง่ของความสะดวกสบาย ความเงียบความตรงต่อเวลาและการบริการของพนักงานขบวนรถที่ได้รับการอบรมมาอย่างมืออาชีพ บางรายถึงกับเปรียบเทียบว่า Breeze Line Express ให้ความรู้สึกเหมือน โรงแรม 5 ดาวที่เคลื่อนที่ได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการยกระดับการเดินทางของคนไทย ในอนาคตอันใกล้นี้ขบวน Breeze Line Express ยังมีแผนจะขยายเส้นทางเพิ่มเติมไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นนครราชสีมาขอนแก่นและอุดรธานีรวมถึงมีการพูดถึงการเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ที่สถานีเวียงจันทร์อีกด้วย เมื่อมองจากภาพรวม Breeze Line Express ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟขบวนหนึ่งแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่มุ่งเน้นทั้งคุณภาพความทันสมัยและการสร้างประสบการณ์การเดินทางที่ตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในยุคที่ระบบรางไม่ใช่เพียงแค่พาหนะ แต่เป็นประสบการณ์ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนั่ง Breeze Line Express ปี 2025 นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดลองสัมผัสความแตกต่างด้วยตัวเอง แล้วคุณอาจจะพบว่าการเดินทางด้วยรถไฟในประเทศไทย ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ผมใส่เสียงบรรยาย ตัดต่อคำพูดเป็นซับไตเติลหรือแปลงสคริปต์เป็นเสียงภาษาไทย ก็แจ้งได้เลยครับ